นี่คือยูโฟเบียเชิงเทียน ซึ่งเป็นแคคตัสชนิดหนึ่ง ที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่ม ทรงเสาตั้งตรง แตกกิ่งก้านออกมาข้างลำต้น จะมีลักษณะคล้ายเชิงเทียน และจะมีรูปร่างเฉพาะตัว กำลังให้ดอกนะคะ ดอกจะมีสีเหลืองอมเขียวนะคะ โผล่มาจากด้านบนค่ะ ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ ดูแปลกตา ให้ดอกดกเลยค่ะ ดอกเล็กๆ มีความน่ารักตะมุตะมิเลยค่ะ ยูโฟเบียเชิงเทียน กับดอกเล็กๆน่ารักนะคะ